สวัสดีค่ะชาว Socialcam นะคะ แล้วก็ชาว Facebook ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะของที่นำมาใช้คู่กับ Rainbow Loom นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่เรารู้กันอยู่ก็คือพาสเทลนะคะ ตอนนี้เราเลือกแบบผสมทุกอย่างเลยนะ มีทั้งแบบนี้แล้วก็สมอเรือนะคะ แล้วก็จะมีไม้กางเขน มีตัวอักษร มีดาว มีลูกตุ้มนะคะ แล้วก็ จะมียางรุ่นใหม่นะคะ ยางรุ่นใหม่ตัวนี้มีแบบกากเพชรติดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบตุ่มๆติดกันนะคะ เป็นยางนะคะ ของตัวนี้รุ่นใหม่นะ แล้วก็อันนี้ก็สีใหม่ด้วย จากสีใส จะเป็นแบบมีสีม่วง สีฟ้า สีชมพูนะคะ วันนี้เราเลือกเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็จะสีใสจะสีใสเราเก็บไว้ เราแกะกันแล้วนะ แล้วก็เลยไม่ถ่ายมาให้ดูนะคะ สีใสก็แบบนี้แหละ สีใส นะคะ ที่เอามาห้อยนะคะ ก็จะห้อยแบบนี้ หรือว่าจะห้อยแบบเป็นชื่อเลยนะคะ ห้อยแบบนี้นะ อ่าแล้วก็ เราก็จะมาบอกกันแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็ถ้าชอบตัวไหนนะคะ ก็ไปติชมกันได้นะคะ แล้วก็หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ ร้านขายอุปกรณ์พวกนี้ พวกหนังยางเนี่ย ถุงนี้ถุงละห้าสิบ อันนี้ก็ยี่สิบห้านะคะ แล้วก็ พวกพาสเทลพวกนี้ก็ห้าสิบเหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้เป็นสีทองนะคะ สีสวยมาก ค่ะ แล้วก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย